เป็นผู้ชายตัวหรือมั้งแล้วก็ดับคู่
คังุยะอายุสิบห้า
อ่ะ
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าอายุประมาณเกินประมาณสิบเจ็ดสิบแปดอะ
มาหามหากกับโอโรจิครับโอโรจิที่ไปหาทุกคน นะ ก็บอกโอโรจิที่ไปหาทุกคนครับเดี๋ยวไปหาดิปโป้ดิปโป้อเวคครับไปหาเอ็นอเวคต่อ
ไปหาใครคนนั้นดีสุดว่างั้น
อะ
ไปหาใครคนนั้นดี
ใช่เดี๋ยวมันออกจากคากุระไปก็ไปอยู่กับดิปโป้เอาไปก่อนดิปโป้เอาไปอเวคเฮนชิน
ลิโป้ไอ้หงอคงกับลิโป้ใส่น้ำ
ไอออม
หงอคงอาจไม่
ซอกก้าไอมอส
อาจจะไม่ได้มาด้วยนะเพราะว่าจีมันตัวก็ติดไตอิ่วต้นตีนไม่ว่ามึงก็ไปขอกูก่อนมึงจะเอางอกเอาตัวคอนไตอิ่วมาใช้ได้
แต่เกมเก่ายังเอามาได้น่าจะน่าจะเข้ามาได้มั้ง
ไม่ได้ก็ไปขอใหม่ ต้องไปขอใหม่ ไตอิ่วมีก็ติดไตอิ่วของจีนอยู่ไอ้เหี้ยมันเหมือนไม่ยอมปล่อย ง่าย
ห้า
อยู่ร้อยร้อยอยู่ไปไม่ได้
สกิลแวนต่อเลย
เอเวแค่นี้สองเวฟเวฟสุดท้าย
ถามก่อนเลยพี่เต้ยจะจอดไหน
นั่นสินะ
รอ
ตอนนี้ผมก็เลยนี่ไปเลือกอะไรนะเลือกชิโรโกะอาอีเด็กหนวด แล้วก็ชุน
เอาตัวทำดาว
ไม่นายมีเกือบหมดแล้วเราไม่มีไง
ขาดตัวเดียว
ขาดไข่
รถไอ้กันปะ
ฮะ
เตยจะจอดไหน
รถบอกคันสีเขียวอะพี่
ไม่ไม่ขยับเตยจอดไหนเตยจอดไหนวะ
ข้างหลัง
ไอ้หัวฟ้า ไอ้ที่อยู่สามหมื่นเตอร์
อ๋อจิฮิโร่
กลับด้วยกัน ลงสายใต้เหมือนเดิม
แต่ว่ามีเศษครบแล้วนะเศษมีประมาณอยู่แปดร้อยเศษ
ไม่เป็นความไม่ได้
ไอ้นั่นไงแรกไอ้อะไรเดือนไงแรก
อ๋อเราไม่ค่อยได้แรก เราก็ทำทีละตัวนี่เหมือนกันอย่างฮิโรโกะตอนนี้เก็บมาห้าร้อยกว่าเศษ ไม่มันจะไม่ได้สักตัว มีตัวเดียวที่แรกมาเพราะความความป่วยก็คารีอยากได้ท่าโดนเหยียบ อยากได้ท่าโดนเหยียบก็เลยไม่แลกออกมา
สามแปดสองหลัง
เก็บโลกคืน
ทำไมรอบนี้ไทยมันมาไม่ใช่กล้าหาเลยวะมันต้องเปลี่ยนชื่อแกด้วย
อะไร
ภาคเก่าภาคเก่าไม่ได้ชื่อกล้า
อะไร
ภาคเก่ามันชื่อพยัคฆ์เมฆา
เหรอ
เออเป็นเซิร์ฟเดียวที่ชื่อพยัคฆ์เมฆา
ปล่อย
เซิร์ฟอื่นชื่อกล้าหาญ
เออแล้วซีแล้วซีซั่นนี้นายแรกนายจบกี่แต้มอันนี้
ที่พลัง
แต้ม เรือดำน้ำแรกได้ไหมเนี่ย เรือดำน้ำ เออเดี๋ยวมันจะหมดแล้วนะให้รีบแรก
ก็ไม่ได้เข้าไปไหน
อัศเลนอัศเลน
เดี๋ยวออก
ไม่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันพฤหัสหน้ามันจะหมดแล้วให้แลกซะเรือดำน้ำอ่ะ ของต้องใช้แล้วเรือทองได้ไหม เรือทองอีกตัวหนึ่ง
ได้ไม่รู้ดิ
ไม่รู้ไอ้ได้
เลย
แต่อันนี้แล้วไม่ได้มานานๆนานๆน่าจะพามินิเกมมินิเกมสร้างปราสาท
ได้ วุ่นวายครับ
มอเตอร์ไซค์เรามีปัญหา
ได้เลยครับ
ก็เลยไม่ได้มาไม่ได้คือขี่ขี่มามันจ้องจะดับ เราก็เลยที่แล้วคือเลยไม่มาไม่ไม่เปลี่ยน
สิบแหวน ชี้พลังมัน สิบเก้าข้าง
ไอ้ไม่โลวาจริงเหรอ
แล้วเศษซีจีได้มาไหมเนี่ย
เห็นแบบแบบ
เราเลยทักไปถามเขาเลยบอกเอาเศษเหลืองมาหน่อยพอดีได้ล็อกอากูมาเราไม่ได้ใช้ก็เลยขอเศษเหลืองมา
คาราบาลเลย อืมสกิล
นั้นไม่ได้มาหรอกเกมกอล์ฟนิเกะเขาว่าแรงไหม
เกมอะไร
เกม
เกมพายอ่ะ
ฮะ
เกมพายอ่ะ
ไม่ไอ้ที่มันเหมือนนิเกะ
อ๋อที่เอาไอ้ไออาร์ตเดียวมาใช้เหี้ยเกมหัว
เออ
วันฮิต
โดดบกมือ
ถ้าถ้าจะตายเกมไม่ไอ้เซิร์ฟเวอร์ไอ้ไอ้หน้าเพจมีสองโหมดโหมดกลางวันกับโหมดกลางคืน ไม่คือพอกลางวันก็เป็นโหมดทั่วไป
สองทิก
พอโหมดหลังสี่ทุ่มนี่หมดเวลาจากสี่ทุ่มมันปั๊บก็คือเป็นโหมดผู้ใหญ่จะกลายเป็นเรื่องภาพจะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งก็เบี้ยเลย
นี่ก็รู้แล้วไม่ไม่ให้โรวาแน่นอน โรวาบ้านไทยมาใช้ที่สองตัว
โซชาร์จ
อ่ะแล้วรอบนี้นายออกครบหมดอ่ะ
ครบมั้ง มั้ง
ข้าง
เขาจะหาของใส่แล้วมันก็ลำบาก
ไม่แน่ระบบโหมดเนี้ย
ที่แปด
คือโหมดผู้บัญชาการทะลุมิติ
พอมันหาของใส่ไม่เขียน
เนี่ยคือ
โอเค
เราต้องปรับแต่งตัวละครผู้บัญชาการ เออ พี อาร์ นายไม่เล่นใช่ไหม
เอาหน้าแล้วจบ เอาหน้าแล้วจบ
ดูได้ ผ่านเลย
เก็บไว้แหละ
ไม่ถ้านายไม่เล่นอ่ะลบทิ้งไปเถอะ
ไล่นี่เดี๋ยวไล่ไปเลย
ของเราลบเรา ของเราลบไปแล้วหมดแล้วเนี่ยเพราะมันกินกันที่สองชิดกว่าเครื่องเราจะเริ่มไม่พอแล้วไง
ไล่เหอะที่เหลือ
ทีเดียว แสดงว่าจะซื้อเก็บตังค์ซื้อนี่แทนแล้ว แถบไม่เอาแล้วซื้อนี่เลยดีกว่าซื้อห้าหกสิบสองห้าสองห้าสองห้าหก
จะแข่งไหม แข่งไหมโอเค
แล้วแต่
คุณล่อหมดตัวเลยวะ
ตีแวน
ล่อหมดตัวเลยวะ
สองหมื่นสองสามสองสามสามสาม
ผมมาตรงกันนะ หลุดเบรก
แต่ชื่อไทยก็อะไรนะ
จะปาโทรศัพท์ทิ้งเลยแม่งหลุดเบรกอีกเหี้ยเอ้ย
อะไรเป็นไงอะเรา
ไม่ได้ไม่ได้
สองหมื่นตีสามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น
แม่งหลุดเลทเบรกโอ้แค่จะปาโทรศัพท์ทิ้งเลยสัตว์แล้วหมดเนื้อหมดตัวพอดีด้วย
สามหมื่นสี่หมื่น
จบเลย
โลด
เจอกันที่นู่นเลย
มันจบแล้วอนาคี
สี่แปด
จบแล้วจอนเวลาก็คิดว่ารอบนี้หลุดรอบหน้าก็ไม่หลุดไง
ได้เลย รู้อยู่
หมดแล้วเลยเริ่มต้นใหม่เลยเนี่ย
ก็รอก็รอแพทหน้าไง
รอแพทหน้าเลย โอ้แต่แพทหน้า
คอมไบแล้ว
ไอทีนกะลี แย่
เออแต่ไม่วันนี้ปิดเซิร์ฟไปเปิดตีสองแจกให้มาสามร้อย
ไม่ได้เลย ปิดเรื่อยไม่ได้เลย
แจกแจกตายไม่รู้ไม่รู้
แค่นี้พอ
เนี่ยเนี่ยมันต้องเก็บอันนี้มันเก็บของเก็บไว้ดูเล่น
สองหมื่นห้า
ทางนี้ไม่เห็นเลยใครว่า
หมื่นห้า
คือนั้นมันปกติคือตอนนี้อัปเดตใหญ่คือแล้วมันบอกว่ามันจะเปิดสี่ทุ่มปกติแต่อยู่เลื่อน เลื่อนอีท่าไหนไม่รู้ไปเปิดนู่นตีสอง
แค่นี้เลยเอาของแพทออกไม่เหรอ
อะไรหรอ
ระบบแค่ลบแพทออกไม่เหรอ
อ่าไม่มันลงมันลงในระบบเป็นระบบที่เราให้นายดูเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ระบบผู้การเมื่อกี้มันมันลงระบบนั้นมันให้นาย คือมันเป็นระบบคือผู้บัญชาการทะลุไปต่างโลกขับเครื่องบินแล้วไปทะลุไปต่างโลกเป็นโลกคู่ขนานอัลติเลนที่เป็นประมาณระบบฟาร์มไม่มีอะไรเลยซึ่งก็คือมันเป็นฟาร์มแล้วก็จัดแต่งกิจกรรมนู่นนี่นั่นนี่คือบอกตรงนะเครื่องไม่แรงเครื่องเล่นได้เลย
เก็บปกพักเอง
ถ้าถามไปว่านายจะเล่นไหมถ้าไม่เล่นลบทิ้งได้นะ
เท่าไหร่อ่ะ
มันมีเนี่ยมัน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 มีตรงนี้ให้ลบ เนี่ยเนี่ยตรงนี้อันนี้ระบบเลี้ยงเด็ก
เทคโลสามแปด
อันนี้ระบบผู้บัญชาการเกาะเนี่ยกดลบตรงนี้มันจะได้พื้นที่มันเป็นสองจุดเจ็ด
สามห้าแวน
ส่วนอันนี้เราแล้วลบไปก็คือจะได้ขึ้นมาสองง่าย
สี่สาม
บางบทที่คนไม่คนไม่ไม่ใช้ก็
สามหมื่นแวน
ให้ อันนี้อะไรเนี่ยอ่ะเสร็จแล้วไม่กด
เที่ยวชาร์จหนึ่งหนึ่งมาสองรอบไป โซ่ไม่ได้เกณฑ์หนึ่งเนี่ย
นี่อะไรไม่รู้ไอ้ข้างเนี่ย
สามหมื่น
มั่วแล้ว
ตัวหนึ่ง โซชาร์จ
สาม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 
เงินสองหมื่นพอไหม
โซสองยิงหน้าทิ้งมาปัดหนึ่ง
จะหาของใส่ง่ายๆที่เกมเนี่ย
ยาก
บาทหนึ่ง อ่ายิงเงาบวกหมื่นโซชาร์จ
ให้มันหาของมาใส่ง่ายๆหน่อยบอกที่มาของหน่อย ให้กูเป็นวงโป่งเลย
สามหมื่นห้าฮิตเทค
ระบบนี้นาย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 เล่นแบบถ้าไม่เล่นแบบว่าเราได้
ไม่ค่อยได้เล่น
คือระบบก็ไม่เจอสาวๆเออเราก็ระบบนี้ก็ไม่เท่าไหร่ก็ปล่อยไว้
สามหนึ่งก็ใช่ เอ่อ
ก็คืออย่างที่บอกไอ้ระบบเมื่อกี้เออไอ้นี่เปลี่ยนชุดได้นะให้จะเปลี่ยนชุด
กัน
สี่แปดสองขีด
เข้า
คีพลัง
อยู่พลัง
สามขีนะ
ตอนแรกกะว่าอะไรนะถ้าเกิดว่าไอ้ระบบไอ้ระบบ
อ่าหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นห้าห้า
แต่เคยเล่นแล้วเราสามารถลบได้เออกูเก็บกูไปทำตามแผนเดิม
ได้ทิกลูกหนึ่ง
สิ้นปีซื้อไอ้ห้าหก ซื้อไอ้ห้าหกสองแรมสองสองห้าหก
นี่คี
มาไว้ใช้เลย ไปแข่งแล้วค่อยว่ากันทีหลัง
เพลิน เพลิน ได้อะไรขึ้นมือได้
ไม่ถ้าซื้อแข่งแล้วแล้วซื้อเครื่องโทรศัพท์อื่นด้วยเดี๋ยวจะโดนแม่บ่นว่าจะซื้อระยะหนา
ซึ่งถ่ายไปที่อะไร ไม่งั้นมันก็ตาย ไม่ได้
คาร์บาหนึ่ง เลือกการในโซที่เก็บต่ำกว่า
อ๋อแลกไปแล้วดีกว่าสองร้อยเหลือลำหนึ่ง
ถ้าชื่อเหมือนแวนขึ้น
ของในในฟาร์มและลำได้ไหมสรุป
ไม่รู้ ได้มั้งคุ้นหน้าอยู่ รู้สึกว่าคุ้นหน้าอยู่ได้มั้งหรือเปล่าไม่รู้
โอ้เปิดได้หรือว่าไอ้นั่นได้วะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มือเหี้ยนี้
ไม่รู้เลย
จ้ะ
ผมไม่รู้เลย
อ่ะแล้วยูอาร์รอบนี้ไม่ออก
เออ ชาร์จหนึ่งหนึ่งสองรอบ
สามสี่ห้าหก
มันอยู่แปดสิบ
หกหมื่นสอง
มือตอนแรกมีเกียร์สามสามใบ
ก็ใส่ไปก่อน
สองห้า
เธอตัวหน้าผมขึ้นสามใบอ่ะ
ชีวิตได้หาของใครไม่ได้ไม่
เติมน้ำเก่ง
สองหมื่นห้าสองหมื่นห้าสามหมื่นห้าเวน
ไม่โดนทีได้ อียังไม่โดนทีเลยกูโดนตีสองตายแหละ
ก็ ไม่แยะ